เฮ้ยโย สวัสดีเด็กๆ หนุ่มๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักของพี่ทุกคนเลยนะครับ โอ้ โอ้ อย่าพึ่งสิ ฮะ ไอ้หนุ่ม อยากเล่นใช่ไหม อ่ะ วันนี้นะครับ เราก็จะมาเกรียนคนในเซิร์ฟกัน เออ เราจะไล่ต่อยคนในเซิร์ฟนะ ต่อยให้มันไปเลยนะ เพราะทำไมรู้ไหม แค้นคนจะจัดนะ โอเค วันนี้จะมาแบบต่อยคนแม่งเลย เอาไหม เออ เนาะ ไปเริ่มกันเลย ไอ้นี่เลือดแดงว่ะ ขอต่อยหน่อยละกัน กูไม่ได้ทำเพื่อน เอา นอนก้มตูดเลย เป็นไงไอ้ไก่ โอ้ สู้เด็กไม่ได้ ไหน มีคนไหนตบอีกไหม เฮ้ย อันนี้ไม่เอาละ โอ้ เอาเปล่า ไททัน ไปท้าไททันเปล่า เอาเปล่า ว้า โอ้ เจอ กูตัวเตี้ยกว่ามัน ว้าว ว้า ไททันแปลงร่าง กลับร่าง หมดร่างแล้ว จริง เฮ้ย บั๊ก เฮ้ย ผมหาวิธีบั๊กได้แล้วว่ะ เยโด โอ้โห ว้าว เท่ว่ะ อ่ะ โอเค เอาละ ถึงเวลาแปลงร่างแล้วสินะ กัดนิ้วนิ้วโป้ง ชวิง เออ เดี๋ยว ชวิง ข้าคือไททัน พระเอกชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้ว เอเลนเนาะ เอเลน เออ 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 เปล่า โอ้โห เอาเจอ อ้าว ได้ กลับร่างสู่ร่างเดิม ไม่รู้นะ คนอ่อนคนเก่งผมฆ่าหมดนะ ไซตามะ น้อยแก เออ เอา ไม่โดน เอา โดนด้วย เออ โดนไอ้ต่อยหมัดเดียวปลิวอะ อะไร คิดว่าตัวเองเท่หรือไงฮะ เฮ้ย แกคิดว่าดาเมจข้ามันเบางั้นเหรอ เออ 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 นี่ ใครเคยเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์ โอ้ oh no oh Jesus I มากับ fuck Jesus ว้าย มันวิ่งมาไททันหัว อุ้ยเหี้ย ตัวอะไรเหี้ย กัดก้นกูวะ อะไร อะไร เอเลนเหรอ ชิ้นนึงมาเนี่ยไอ้ผู้หญิงคนเนี้ย ผู้หญิงหรือผู้ชายวะไม่รู้นะ ปุ่ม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  ต่อยแม่งอืออือ อือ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  มันไส้คนเว้ย วันนี้มึงอะ damage กูเบาไปเองใช่ เราต้องสร้าง damage เพิ่มนะ อันนี้มึงอะ เอา อ๋อใช่เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นกระทืบนะ โอ้ยแบตใกล้จะหมดแล้วว่ะ โอเคขอเนี่ยไปเพิ่ม damage แป๊บนึง เนี่ยการจะเพิ่ม damage ก็ทำอย่างนี้อะไรมึงจะเอาอะไร302นะฮะ จำไว้นะโอเคเราต่อยนี่ไปเรื่อยๆก่อน เมื่อกี้302ใช่ป่ะ โอเคแล้วเราจะไปต่อยนั่นนะ ถ้า damage เพิ่มจริงๆก็ผมขอหยุดคลิปนะฮะ ดูก่อนดูก่อน ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะผู้ชมไม่แน่เว้ย ไหนวะ เอ้ยขอลองกับไอ้เหี้ยนี่เลยกัน302ใช่ไหม เท่าไหร่วะ มองไม่ทัน เอ้ยเพื่อนมานี่ดิ เราขอ test หน่อยนะ test หน่อย test หน่อย เท่าไหร่วะ อ๋อดูอีกทีสิ เฮ้ยเท่าไหร่อ่ะ ไม่เห็น damage เข้าเลยอ่ะ302ก็เท่าเดิม จู โอ้ เฮกเชอร์302ใช่ไหมเดี๋ยวไอ้นี่มึงอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวกูกลับมาแป๊บนึง บักหัวเม่ง ไปข้างล่างเป็นไททัน ปั๊มนำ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 โอ้นำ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 302 302 302โหดูกูต่อยไอ้เหี้ยมึงซ้ำ แบบกำลังต่อยซ้ำใครบางคนอะ โอเคโอเค302ใช่ไหมเดี๋ยวไปดูซิ เอามาย่อสัก5พอ เอ้ย ย่อสักสามก็ได้อะ ก็ 302 โอ้โห ต่อยหมัดเดียวปลิว อันนี้กูคือไซตามะ ผมน่าจะซื้อชุดด้วย Robux นะ ปุ๊บ เฮดช็อต เรามาปรับตัวละครอีกนิดนึง ประมาณนี้ไหม เออ ประมาณ <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนปิดแมสด้วยนะ กูไอ ไม่ได้ติดโควิดหรอกไอ้สัส เอ้ย มึงจะเอาไงวะ เอ๊ะ ดื้อจังเลย เอ้า คือกูมาทำคลิปแกล้งคนและคือกูโดนเองใช่ไหม เอาว่ากูคือไซตามะ หมัดเผาน้ำพันแม่น ปุ้ม หมัดวันพันแมว เฮ้อ โอ้โห โอ้โห โห เล่นว่ะ ไอ้นี่เล่น มา เราต้องตัวย่อหน่อยแล้วล่ะ อ้าว ย่อ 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 มา เอา มันได้ต่อยเว้ย ปุ้ง เฮดช็อต รู้สึกว่าเริ่มวิ่งเร็วขึ้นแฮะ ไม่ต้องหนีมึงอะ ไม่ต้องหนี หมัดเอาจริง อุ้ย เหี้ย ไม่เอาจริงแล้วกูว่านะ อุ้ย 481 อะ มึงทำยังไงวะเหี้ยเพื่อน เอาเข้าไป 481 เมื่อกี้ 302 หรือว่าต้องไปยกของ ไปยกนู่น ไปยกนี่วะ เฮ้ย ไม่แน่นะ ก็ลองดู ลองดู ยังไม่ได้เล่นเลย เอ๊ะ นี่ เดี๋ยวบัดเลย ไหนดูซิ จริงเปล่า ว้า มีเสียงด้วยนะ ฟังนะ ฟัง ฟัง เห็นป่ะ เห็นป่ะ ว้า ไอ้เหี้ยตะโกนเลย มาหนึ่ง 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 ออกกำลังกายอีกสักนิดนึง ถึง 15 นะ เอาเข้าไป อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ง่ายดีนะ เร็วด้วย ไอ้เหี้ย กูว่าไม่เร็วแล้วไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ หูสายฟ้าสถิต ยาโดเอาว่ะ มันช่วยอะไรได้วะสายฟ้าสถิตเนี่ย ไอ้302ใช่ไหมเมื่อกี้ ไอ้น้องน้องชายพี่ขอลองนะ ขอลอง อ๋อ309แล้ว ใช่ฮะ เราต้องยกไอ้พวกฟิกเนสอะไอ้พวกเนี้ยนะฮะ ยกไปเรื่อยๆนะ damage เราก็จะแบบเพิ่มแรงขึ้นเลยนะ เนี่ยนะดูนะ เมื่อกี้302ใช่ไหม ก็พี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตโอ้ยกูไม่ได้ทำมึงไอ้สัตว์ มาเดี๋ยวมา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  มาไล่ตีกูสิ จูบะ อ่ะโอเคก็จบกันเพียงเท่านี้เนี่ยใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิปใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่บ้านนะไปไหนมาไหนสวมใส่แมสด้วยนะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคลิป ใหม่ๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ไงนายกูหล่อปะ นี่ยังหล่อเลยนี่ งอ เออเอาเข้าไปเออเอาเข้าไป โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ นิโก ไม่ไหวแล้ว มาก่อนจากคลิปกันไป มาเลย เออไม่สู้กับมึงหรอกเอ๊ะตัวที ขอเหนียวหน่อยสักคนหนึ่ง มามึงก็ได้ เมื่อกี้302นะไม่ใช่ดู อ้าว311แล้ว แล้วถ้า311นะดูนะ ถ้าเราเพิ่มแรงนะ311นะดูนะ ยี่เท่าไหร่วะ กูมองไม่เห็น เมื่อกี้311ใช่ปะ มึงจะมาหาแม่มึงเหรอ311นะดูนะ damage กูไม่เห็น อ่ะก็311แต่ถ้าเรายิ่งเล่นฟิกเนสไปเรื่อยๆอ่ะลองดูนะ ลองเล่นสักพักดูนะ โอเคมาแล้วมาแล้ว311ใช่ป่ะดูดิ ปล่อยมาเดี๋ยวขาหักเลย เพื่อนขอร้องอีกทีเดียวอีกทีเดียวคือเราหยุดละ โอ้เห็นไหม313แล้วเห็นปะ เห็นไหมท่านผู้ชมบอกแล้ว นี่การยกฟิตเนสยกไปเรื่อยๆเดี๋ยว damage มันก็เพิ่มแรงขึ้นเข้าใจเข้าใจครับ โอเคสวัสดีครับไปละแค่นั้นแหละ